ฮิตเลอร์ นักการทหารและท่านผู้นำแห่งอาณาจักรไรช์ที่สาม เขาปรารถนาที่จะเหยียบโลกทั้งใบให้อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา ด้วยการจุดไฟแห่งสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมา แต่เมื่อในท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้ เขาจึงหลบหนีความพ่ายแพ้ด้วยการกระทำอัตวินิบาตกรรม แต่กลับมีผู้พบเห็นเขาในที่ต่างๆ ดังนั้นแล้วความตายของฮิตเลอร์จะเป็นไปดังที่ปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์หรือไม่ ติดตามหาคำตอบได้ในปริศนาจุดจบฮิตเลอร์ ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี หนึ่ง ฮิตเลอร์จนมุมในบังเกอร์ แม้ว่าในตอนต้นของสงครามโลกครั้งที่สองนั้น กองทัพนาซีเยอรมันและกองทัพของประเทศในฝ่ายอักษะจะสามารถรุกคืบและยึดครองดินแดนของประเทศในฝ่ายสัมพันธมิตรได้หลายประเทศแต่เมื่อสงครามดำเนินต่อไปจนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่โซเวียตกระโดดเข้าร่วมรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรด้วยแล้ว ความได้เปรียบของกองทัพนาซีและแนวร่วมก็ลดน้อยลง จนในที่สุดแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ และกองทัพของประเทศในฝ่ายอักษะก็ค่อยๆพ่ายแพ้ไป จนกระทั่งในที่สุดแล้ว ฮิตเลอร์ต้องไปจนมุมอยู่ในฟูเรอร์บังเกอร์ที่อยู่ใต้ทำเนียบนายกรัฐมนตรี หรือที่เรียกว่าไรชานเซลเลอร์ภายในกรุงเบอร์ลิน แล้วในที่สุดเขาก็ตัดสินใจยิงตัวตายเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนเอวา บราวน์ซึ่งเป็นภรรยาของฮิตเลอร์ก็กินแคปซูลซึ่งบรรจุไซยาไนด์เช่นเดียวกับเจ้าบรอนดี้สุนัขของฮิตเลอร์ ซึ่งท่านผู้นำแห่งอาณาจักรไรช์ที่สามเป็นผู้ป้อนแคปซูลบรรจุไซยาไนด์ให้กับมันเอง ก่อนที่เขาจะลั่นไกปืนปลิดชีพตนเอง แล้วก็มีผู้นำศพของเขาและภรรยาไปเผาตามที่ฮิตเลอร์ได้สั่งเอาไว้เนื่องจากเขากลัวว่าศพของตนเองจะตกอยู่ในสภาพอุจาด ดังเช่นศพของมุสโสลินีผู้นำฟาสซิสต์ของประเทศอิตาลี แม้ว่าจุดจบของฮิตเลอร์จะปรากฏอยู่เช่นนี้ในประวัติศาสตร์โลก แต่ก็มีเรื่องราวที่ปรากฏต่อมาว่าฮิตเลอร์และภรรยาอาจไม่ได้ฆ่าตัวตาย และมีชีวิตอยู่ต่อไปหลังจากนั้น สอง ข่าวลือของฮิตเลอร์หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ข่าวลือที่ว่าฮิตเลอร์ไม่ได้ฆ่าตัวตายและมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายนั้นแพร่กระจายมาจากแหล่งข่าวหลายแห่ง บางคนก็บอกว่าฮิตเลอร์ไปอาศัยอยู่ในถ้ำใกล้ทะเลสาบกาดาซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอิตาลี หรือบางคนก็บอกว่าฮิตเลอร์ไปเลี้ยงแกะและใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบเงียบที่เทือกเขาแอลป์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ยังมีกระแสข่าวที่หลุดออกมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเองด้วยว่าฮิตเลอร์ไปพำนักอยู่ที่ประเทศอาร์เจนตินาโดยอยู่ในนิคมของชาวเยอรมัน นอกจากนั้นก็ยังมีทนายความชาวอเมริกันคนหนึ่งส่งจดหมายไปบอกกับทาง เอฟ บี ไอ ว่าฮิตเลอร์นั้นได้หลบหนีไปอาศัยอยู่กับแพทย์ประจำตัวที่ชื่อว่านายแพทย์อัลเฟรดโยเดลที่เมืองอินสบรุกประเทศออสเตรียโดยที่ฮิตเลอร์เปลี่ยนชื่อไปเป็นแกรฮาร์ดไวท์เฮาส์ แต่เรื่องราวที่ดูเหมือนว่าจะกลับขั้วบิดประวัติศาสตร์ไปอย่างสิ้นเชิงในสาเหตุการตายของฮิตเลอร์ก็คือเรื่องราวที่นายแพทย์คาร์ลไฮสปีดซึ่งเป็นอดีตนายแพทย์ของหน่วย เอส เอส แห่งกองทัพนาซีนายแพทย์ผู้นี้กล่าวเอาไว้ว่าเขาได้ทำการรักษาฮิตเลอร์เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยในวันนั้นฮิตเลอร์ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงที่หน้าอกเนื่องจากเขาออกไปช่วยทำการรบที่นอกบังเกอร์นายแพทย์คาร์ลกล่าวต่อไปว่าแผลของท่านผู้นำสาหัสมากซึ่งเขาก็รู้ดีว่าฮิตเลอร์ต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนแต่กระนั้นเขาก็ยังฉีดมอร์ฟีนให้กับฮิตเลอร์ในปริมาณที่มากกว่าปกติถึงสองเท่าแล้วในอีกเพียงสามนาทีต่อมาฮิตเลอร์ก็เสียชีวิตลงต่อจากนั้นทหารหน่วย เอส เอส สองนายก็อุ้มศพของฮิตเลอร์ออกไปนอกบังเกอร์แล้วใช้ระเบิดทำลายศพของท่านผู้นำหากเรื่องราวการตายของฮิตเลอร์เป็นไปอย่างที่นายแพทย์คาร์ลไฮสปีดกล่าวเอาไว้แล้วก็เท่ากับว่าการที่ฮิตเลอร์ปลิดชีพตัวเองด้วยการยิงตัวตายกลายไปเป็นความคลาดเคลื่อนในประวัติศาสตร์นอกจากนั้นคำให้การเช่นนี้ก็จะเป็นการจงใจทำให้ท่านผู้นำของตนดูเป็นวีรบุรุษมากขึ้นอีกด้วย นอกจากข่าวลือและทฤษฎีต่างๆที่กล่าวไปแล้วก็ยังมีแนวคิดที่ถือได้ว่าค่อนข้างเกินเลยในเรื่องของการเสียชีวิตของฮิตเลอร์ต่อไปอีกกล่าวคือนักวิทยาศาสตร์ของนาซีสามารถคิดค้นเทคโนโลยีอวกาศอันล้ำสมัยได้จนกระทั่งสามารถพาท่านผู้นำหลบหนีไปที่ดวงจันทร์ต่อมาเขาก็ใช้ยานอวกาศอันล้ำยุคเดินทางกลับมาที่โลกแต่ยานเกิดอุบัติเหตุลงเสียก่อนซึ่งยานลำนี้ก็คือจานบินที่ตกลงมาบนโลกที่รอสเวลล์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อการถกเถียงในเรื่องของการเสียชีวิตของฮิตเลอร์บานปลายออกไปเช่นนี้แล้วจึงมีการตั้งทีมงานขึ้นมาตรวจสอบถึงสาเหตุการตายของท่านผู้นำแห่งอาณาจักรไรช์ที่สามอย่างเป็นทางการ สาม การพิสูจน์สาเหตุการตายของฮิตเลอร์ เพื่อยุติข่าวลือต่างๆอันเกี่ยวกับว่าฮิตเลอร์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ทางฝ่ายสัมพันธมิตรจึงได้ตัดสินใจพิสูจน์เรื่องนี้โดยพลจัตวาดิกไวท์ก็ได้มอบหมายให้พันตรีฮิวเทรเวอร์โรเปอร์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยข่าวกรองอังกฤษไปสืบสวนเรื่องนี้ซึ่งพันตรีโรเปอร์ก็ได้พยายามค้นหาบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับฮิตเลอร์ในช่วงวันท้ายๆของท่านผู้นำซึ่งบุคคลเหล่านั้นก็ได้แก่โยเซฟเกเบิลมาร์ตินบอร์มันเลขาส่วนตัวของฮิตเลอร์ไฮส์แลงคนรับใช้ส่วนตัวของฮิตเลอร์ ออตเตอร์กุนเชอร์ทหารคนสนิทของฮิตเลอร์ ฮันบาวเออร์นักบินประจำตัวของฮิตเลอร์พลตำรวจโทโยฮัน รัตเทนฮูบาหน่วยรักษาความปลอดภัยแห่งอาณาจักรไรช์ที่สาม แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจว่าบุคคลเหล่านี้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ผู้พันโรเปอร์ก็สามารถค้นพบนางเกอร์ดาคริสเตียนและนางเอครูเกอร์สองสุภาพสตรีซึ่งเป็นเลขานุการของมาร์ตินบอร์มันซึ่งแม้ว่าหญิงสาวทั้งสองคนนี้จะไม่ได้เห็นการตายของฮิตเลอร์ด้วยตาของพวกเธอเองแต่ผลจากการสืบสวนก็ทำให้พันตรีฮิวเทรเวอร์โรเปอร์จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยประกาศยืนยันว่าฮิตเลอร์เสียชีวิตด้วยการยิงตัวตายจริงๆส่วนเอวา บราวน์ผู้เป็นภรรยาของท่านผู้นำก็ปลิดชีพของนางเองด้วยการกินไซยาไนด์โดยที่ซากศพของบุคคลทั้งสองนี้ก็ถูกนำไปเผาตามที่มีการรายงานมาก่อนหน้านี้แล้วแม้ว่าจะมีผู้ตั้งคำถามแย้งว่าศพที่ถูกนำไปเผานั้นเป็นของฮิตเลอร์จริงหรือไม่พันตรีโรเปอร์ก็ตอบว่าในช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความเร่งรีบเนื่องจากกองทัพแดงของรัสเซียก็บุกเข้ามาใกล้จะถึงบังเกอร์ของฮิตเลอร์แล้วดังนั้นผู้ที่จัดการกับศพของฮิตเลอร์ก็คงไม่มีเวลามากพอที่จะไปหาศพของบุคคลอื่นมาแทนฮิตเลอร์นอกจากนั้นท่านผู้นำก็สุขภาพไม่ดีจนกระทั่งไม่สามารถหลบหนีไปที่อื่นได้อีกด้วยผู้พันฮิวส์โรเปอร์จึงสรุปผลของการสืบสวนอย่างหนักแน่นว่าฮิตเลอร์ยิงตัวตาย สี่ การสืบสวนเพิ่มเติมถึงสาเหตุการเสียชีวิตของฮิตเลอร์ แม้จะสรุปว่าฮิตเลอร์เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ตาม แต่เมื่อท่านผู้นำแห่งอาณาจักรไรช์ที่สามก็ไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไป นอกจากนั้นสาเหตุการตายของเขาก็ยังอยู่ในความคลุมเครือ ดังนั้นแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หรือประมาณ ห้าสิบ ปีหลังจากที่ฮิตเลอร์เสียชีวิตนายแพทย์ฮิวส์โทมัสซึ่งเป็นศัลยแพทย์ชาวอังกฤษจึงรื้อฟื้นการสืบสวนถึงสาเหตุการเสียชีวิตของฮิตเลอร์ขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อกองทัพของรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตในตอนนั้นสามารถพิชิตกรุงเบอร์ลินและเข้าถึงศพที่ไหม้ไฟแล้วของฮิตเลอร์และเอวา บราวน์ผู้เป็นภรรยาได้เป็นหน่วยแรกการชันสูตรศพของฮิตเลอร์และภรรยาจึงตกเป็นหน้าที่ของหน่วยพิสูจน์ศพของทางรัสเซียดังนั้นแล้วนายแพทย์ฮิวโทมัสจึงเดินทางไปที่ประเทศรัสเซียเพื่อตรวจสอบข้อมูลการชันสูตรศพของท่านผู้นำและภรรยาที่หอจดหมายเหตุพิเศษของรัสเซีย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ตรวจสอบกะโหลกหรือวัตถุพยานอื่นๆนอกจากข้อมูลบางส่วนภายในแฟ้มที่มีชื่อว่าปฏิบัติการลี้ลับเท่านั้น หลังจากที่ได้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆแล้วนายแพทย์โทมัสก็สรุปความเห็นของเขาดังนี้ ศพของฮิตเลอร์ที่โดนเผาไฟไปแล้วนั้นเท้าซ้ายของศพหายไปอย่างน่าประหลาดหากจะเกิดจากการถูกเผาไฟก็ต้องเป็นการเผาที่อุณหภูมิมากกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียสและต้องเป็นการเผาในเตาเผาไม่ใช่ที่โล่งอย่างสวนหย่อมที่หน้าบังเกอร์เช่นนี้ ส่วนหลักฐานทางทันตกรรมนั้นก็ปรากฏว่านายแพทย์โทมัสพบข้อมูลในรายงานว่าฟันของศพที่เชื่อว่าเป็นฮิตเลอร์แตกร้าวทั้งที่ประวัติทางทันตกรรมของท่านผู้นำนั้นไม่พบว่ามีลักษณะเช่นนี้มาก่อนนอกจากนั้นรอยผ่าที่เหงือกก็ยังทำขึ้นมาอีกด้วยเนื่องจากว่าฮิตเลอร์เคยเป็นฝีที่เหงือกเมื่อเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ จนกระทั่งต้องผ่าตัดเหงือกเพื่อดึงฐานรองฟันปลอมออกไปและข้อโต้แย้งสุดท้ายของนายแพทย์โทมัสก็คือไม่มีการตรวจสอบให้แน่นอนว่าหมู่เลือดที่ปรากฏอยู่บนโซฟาที่ฮิตเลอร์ใช้เป็นที่ยิงตัวตายกับที่ซากศพนั้นซึ่งเชื่อกันว่าเป็นศพของฮิตเลอร์ตรงกันหรือไม่ ส่วนศพของเอวา บราวน์นั้นนายแพทย์โทมัสก็ไม่เชื่อว่าเป็นศพของภรรยาท่านผู้นำเนื่องจากว่ารายงานการชันสูตรศพนั้นเขาพบว่ามีรูอยู่สองรูที่หน้าอกซึ่งทะลุเข้าไปถึงปอดและมีลิ่มเลือดแห้งอยู่นอกบาดแผลด้วยแสดงว่าบาดแผลทั้งสองนี้ต้องเกิดขึ้นในขณะที่ผู้เป็นเจ้าของร่างยังมีชีวิตอยู่และน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บุคคลนี้เสียชีวิต นอกจากนั้นรายงานทางทันตกรรมของนางบราวน์ก็พบว่าฟันของนางเมื่อสมัยมีชีวิตอยู่นั้นดีมากแม้จะมีฟันผุจนต้องอุดอยู่บ้างก็ตามแต่ก็ถือว่าเล็กน้อยส่วนสภาพฟันที่พบในศพซึ่งเชื่อกันว่าเป็นของนางบราวน์นั้นพบว่ามีฟันผุเป็นจำนวนมาก นายแพทย์ฮิวโทมัสสรุปการสืบสวนของเขาเอาไว้ว่าศพที่ถูกเผานั้นเป็นศพของฮิตเลอร์จริงๆแต่ท่านผู้นำไม่ได้เสียชีวิตจากการยิงตัวตายหากแต่ว่าเกิดจากการฆาตกรรมโดยไฮส์แลงคนรับใช้ส่วนตัวของฮิตเลอร์เนื่องจากว่านายแลงไม่ต้องการให้ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรจับตัวของฮิตเลอร์ไปได้เขาจึงรัดคอของท่านผู้นำจนตายก่อนที่จะนำไปเผาส่วนศพของเอวา บราวน์นั้นเป็นศพปลอมน่าจะมีผู้นำศพของสุภาพสตรีคนอื่นมาเผารวมกับศพของฮิตเลอร์ส่วนนางเอวา บราวน์ตัวจริงนั้นสามารถหลบหนีไปได้เหมือนกับที่สมาชิกนาซีคนอื่นๆสามารถหลบหนีไปได้ดังเช่นเอริกคอชหรืออดอล์ฟไอคมันเป็นต้น ฮิตเลอร์จะกระทำอัตวินิบาตกรรมร่วมกับเอวา บราวน์ผู้เป็นภรรยาจริงหรือไม่ก็ตามหากแต่ในวันนี้ท่านผู้นำแห่งอาณาจักรไรช์ที่สามก็คงจะสิ้นชีพไปจริงๆแล้วพร้อมกับการล่มสลายของกองทัพนาซีและนี่คือทั้งหมดของปริศนาจุดจบฮิตเลอร์ในวันนี้ครับ